รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้เรามาติดตามเรื่องราวชีวิตของหญิงชรานักสู้ เธอยึดอาชีพแม่ค้าเลี้ยงชีพ แต่ทว่าวันหนึ่งโรคร้ายก็เข้ามาจู่โจมอย่างไม่ทันคาดคิด วันนี้เราจะไปติดตามให้กำลังใจเธอกันครับ
อืม แย่ทำให้คนจนยิ่งจนหนักไปอีกลำบากเคยทำสองมือ อีกมือก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ย เส้นเลือดตีบ ในสมองยายก็ไม่รู้ตัวหรอกลุกขึ้นมานั่งอ้วกแล้วก็เราก็พยายามจะลุกอีกมันก็ลุกไม่ไหวยกอะไรก็ไม่ได้ขานี่มันมันไม่แรงมันก็ลากไปตลอดอ่ะก็ไม่สบายใจคือทำกินไม่ได้แล้วจะทำอะไรกินไม่หวังอะไรแล้วดียังไม่ไม่ได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผม
คุณเอกพันธ์ครับวันนี้เราอยู่แถวไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่แถวเขตตลิ่งชันครับผม
วันนี้เป็นเคสยังไงคุณเอกพันธ์
วันนี้เรามาให้กำลังใจคุณยายคนหนึ่งนะครับ อยู่กับคุณตานะครับ ชีวิตของแกเนี่ยรันทดแล้วก็ลำบากมากนะครับ ป่วยนะฮะเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะ แต่ก็ยังลุกมา ทำงานประกอบอาชีพเพื่อจะเลี้ยงดูครอบครัว น่าให้กำลังใจเขามากจริงๆครับผม
อ่ะ รออะไรครับไปดิครับให้กำลังใจเขาเลยไปเร็ว
ไปครับ โอ้โห สวัสดีครับ โอ
ยายคุณยายทำอะไรอยู่อ่ะ
้ดีใจจังตา
ของต้นหอมจ้ะ
ทำของเอาเตรียมไว้ทำอะไรเข้ามาจ้างอย่างเงี้ยเหรออ๋อเย็นขายโจ๊กอีก อ๋อครับคุณผู้ชมครับและนี้ผมอยู่กับคุณยายตุ๋ยนะฮะขอเรียกชื่อเล่นนะครับแล้วคุณตาบุญเรือง นะครับคุณตาบุญเรืองอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดหกครับ
เจ็ดสิบหกแล้วคุณยายตุ๋ยอะครับ
หกสี่จ้ะ
หกสิบสี่
หกสิบสี่กับเจ็ดสิบหก
คุณยายตุ๋ยเล่าให้ผมฟังหน่อยครับว่าณตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยร่างกายของคุณยายตุ๋ยเป็นยังไงบ้าง
คือว่าไม่ดีคือใช้อะไรได้มือเดียวค่ะก็มันทำอะไรไม่ได้ทำมือเดียวก็ยังไปไหนก็ไปไม่ได้เช้าหั่นมะเขือเป็นสิบโล ฉันก็ต้องหั่นใช่ไหมหั่นอยู่มือเดียวเนี่ยมือนี้ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก ก็หั่นมือเดียวเนี่ยหั่นกับเขียงมือเดียวทำมือเดียว
คุณยายทราบไหมครับว่ามันเกิดจากสาเหตุเพราะอะไร
หมอเขาบอกเส้นเลือดในสมองอุดตันเส้นสมองตีบ
เส้นเลือดในสมองอุดตันหรือเส้นเลือดเลือดตีบ
ตีบตีบตีบจ้ะคือหนี้สินเราเยอะแยะไงเราก็กุ้มคิดแล้วเราก็นอนไปตื่นมาเราก็อ้วกอ้วกโดยที่ไม่รู้สาเหตุเป็นอะไรถึง
เขาเรียกว่าเครียดขึ้นสมองอะนะ
แล้วเป็นความดันอยู่แล้ว
แล้ว คืออาชีพนะตอนนี้ของคุณยายตุ๋ยก็คืออาหารตามสั่ง แล้วก็มีอะไรอีกไหมฮะ
ขาย ก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
ข้าวแกง
ขายข้าวแกงขายโจ๊กคุณตาก็ช่วยอยู่ตลอดใช่ไหม
จ้ะก็พยายามกระเสือกกระสน
เพราะอะไรเพราะอะไรถึงพยายามกระเสือกกระสนที่จะต้องทำต่อ
ต้องกินต้องใช้
ไม่ต้องกินไม่ใช่
คือถ้าเกิดเราไม่ทำอาชีพนี้ไม่รู้จะหาเงินที่ไหน
หาเงินที่ไหนใครก็ไม่ให้เรากิน
คือก็ต้องอดทนต่อสู้
ช่วงนี้มันเงียบเพราะว่าโควิดใช่ไหมอืมซื่อสัตย์ลูกค้า ทำใจให้มั่นคงทำทำอะไรเคยทำไงก็ทำงั้นอ่ะ อย่าเหนียวเครื่อง ทำอะไรอย่าเหนียวเครื่อง เรามีอาชีพอย่างนี้ใช่ไหมชอบทำ ยายชอบทำ
เอาไปไหนบ้างแล้วเนี่ย
เนี่ยเอาไปเนี่ยผักเนี่ยเอาไปด้วยหัวพาน
ถือแต่มะเขือแล้วนี่ มะเขือพวง แตงผักชีไทย ให้เราสองกล่อง เช้ามาก็ตื่นก็ทำเนี่ยทำเครื่องก๋วยเตี๋ยวนะถ้าขายของนะ
ขายมาทั้งหมดสิบกว่าปีแล้วขายตรงเนี้ยนะทั้งรวมในคลองด้วยก็ยี่สิบกว่าปีแล้วก็ได้กำไรกันเพราะที่เราไม่ขายของเรากินไปใช้ไปค่าน้ำค่าไฟอยู่ในนี้หมดแต่ต้องเก็บทุนนี่บางครั้งก็เก็บได้บางครั้งก็ไม่พอก็ต้อง ขอยืมคนอื่นมั่งที่เขาสงสารนะแกก็คิดดูสิว่าอย่าลำบากวะ แต่ยายจำได้ตอนเขาสาวยายแกยายไม่เคยสบาย
แล้วนอนอยู่ที่นี่ใช่ไหมคุณตาคุณยาย
ผมนอนอยู่นี่
นอนอยู่ที่เนี่ย
นี่เขาจะไปนอนตอนปีปีไม่สบายเนี่ยกลับบ้านไม่ได้
ก็คือต้องนอนอยู่นี่กันเลย
เขาจะเอาที่คืนแล้ว
อ่าถ้าเอาที่คือเราจะไปอยู่ไหนกันนะ
มองสิ ก็ยังไม่รู้จะไปอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยลูกก็ขนลูกหลานก็ขนตู้ขนชั่วมาเนี่ย
บ้านบ้านก็รื้อไปแล้ว
ได้หมดรถรานเนี่ยบานกันลื้อไปแล้ว ตานอนวันนี้ยายนอนดุนเนี่ยกลางวันที่ยายกลัวไอ้ตัวอะไรมาเคยงูเห่าเข้ามาหนหนึ่ง แล้วยายตื่นมายายก็ร้อง
ทุกวันนี้ที่อยู่ได้ทนได้ทุกวันเนี่ย มันมีอะไรผลักดันไหมหรือว่ามีกำลังใจอะไรมาจากไหนไหม
ก็ลูกหลาน
กำลังใจมาจากลูกหลาน
จะต่อสู้กันไปอีกนานสักเท่าไหร่
ก็จนฝ่าจะตายอ่ะไม่ไหวก็ต้องทำมันไม่มีจะกินก็ต้องทำจริงไหม
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังขอเป็นกำลังใจให้กับคุณยายตุ๋ยและคุณตาบุญเรืองนะครับคุณยายตุ๋ยก็ไม่ย่อท้อกับชีวิต ก็ยังใช้ชีวิตในการ ทำกับข้าวทำอาหารเพื่อต่อสู้ชีวิตถ้าเขาไม่ทำ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรแล้วจะมีเงินที่ไหนมาจับจ่ายใช้สอยแล้ววันนี้ครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะมอบเงินให้คุณตาคุณยายไว้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไว้เป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับผม
พร้อมด้วยถุงยางชีพอีกหนึ่งถุงนะครับให้เป็นกำลังใจนะครับในการต่อสู้ชีวิตนะครับผม
ก็เป็นชีวิตคู่ที่เขาเรียกว่าต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน นะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่แข็งแรง แต่ผมเชื่อว่าสภาพจิตใจเนี่ย ของคนที่อยู่ด้วยกันต้องแข็งแรง
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอขอบคุณเรื่องราวชีวิตของนางถม หนูเล็ก กับหัวจิตหัวใจนักสู้ที่ทำให้เราเห็นว่า อายุและร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ ไม่อาจเป็นอุปสรรคขวางกั้นแรงใจในการสู้ชีวิตของเธอได้เลย แรงใจที่เข้มแข็งจะผลักดันให้เราก้าวผ่านมันไปได้